ผมจะสอบถามอาจารย์เรื่องการขออนุญาต
พื้นที่
อ่าบ้านพักอาศัยคสลสูงสองชั้น พื้นที่อาคาร ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรจำนวน หนึ่งร้อย หลังเนี่ยครับเพื่อใช้เป็นอาคารอยู่อาศัย อ่าทีเนี้ยเราสามารถใช้สถาปนิก ออกแบบ และควบคุมงานเป็นระดับภาคีได้หรือไม่ครับอาจารย์
คือตรงนี้ต้องดูก่อนนะครับว่า ในตรงนี้ใน หนึ่งร้อยหลังเนี่ยถ้าเราจะก่อสร้างนะครับเราก็ต้องแบ่งแปลงที่ดิน
อือฮึ
นะครับร้อยยี่สิบหลังหรือร้อยหลังแบบนี้ มันก็ต้องแบ่งแบ่งเป็นแปลงที่ดิน
แบ่งเป็นหลัง
อ่าอย่างอ่าอย่างน้อยก็ ต้องหนึ่งร้อยหนึ่งแปลง
ๆอืม
เพราะมันจะมีแปลงอีกตัวนึงก็คือแปลงที่เป็นถนน
อ่าอ๋ออ๋อใช่ครับ
ถูกไหมครับอ่า นะครับแปลงที่เป็นถนนซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นถนนสาธารณะ
ครับ
อ่านะครับก็เป็นถนนที่เขาเรียกแปลงคงไว้หรืออะไรแล้วแต่ก็เป็นส่วนของนิติบุคคล
อืม ครับ
อ่าของหมู่บ้านจัดสรรที่เราจะต้องก่อตั้งขึ้นมาทีหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเมื่อมีการแบ่งแปลงนะครับ ตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป
อือฮึ
มันก็คงเข้าข่ายการจัดสรรแล้ว
อ่า
อ่าอันนี้ก็คือต้องเข้าข่ายในเรื่องของ อ่าพรบวิชาชีพ นะครับสถาปัตยกรรมควบคุมก็คือไปตามกฎกระทรวงตามข้อบังคับ ก็คือต้องใช้ สถาปนิกสาขาสถาปัตยกรรมผังเมือง
ครับ
อ่าอันนั้นคืออีกส่วนหนึ่งนะ ทีนี้พอถามมาเนี่ยมันร้อยยี่สิบตารางเมตร บางคนก็เข้าใจเอ๊ะไม่ต้องใช้สถาปนิกไง
ไม่ต้องใช้
เพราะมันไม่ใช่งานสถาปัตยกรรมควบคุม
ครับ
ก็บังคับว่าอาคารอยู่อาศัยส่วนบุคคลเนี่ยก็คือพื้นที่เกินร้อยห้าสิบตารางเมตรแต่กรณีแบบนี้ไม่ได้ครับ
อ่า ครับ
เพราะเรายื่นพร้อมกัน อ่าเราก็ต้องแบบว่าอาคารนี้นี่นี่คสลสองชั้น นะครับเนี่ย
อืม
อ่าจำนวนหนึ่งร้อยหลัง
ครับ
ก็ใช้เป็นอาคารอยู่อาศัยเนี่ยใบอนุญาตใบเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ก็คือว่า เขาต้องเอาพื้นที่เนี่ยมารวมกัน นะครับเมื่อหนึ่งร้อยหลังก็เท่าไหร่แล้วร้อยยี่สิบศูนย์ศูนย์ก็ไป นะครับก็หมื่นสองพันตารางเมตรแล้ว
อืม ใช่
หมื่นสองพันตารางเมตรเนี่ย ก็แสดงว่ามันเกินร้อยห้าสิบตารางเมตร
ครับเกิน
ผมยื่นพร้อมกัน
เกินไปมาก
อ่าก็ต้องใช้สถาปนิกนะครับ
ครับ
สาขาอ่าสถาปัตยกรรมหลัก
ครับ
ทีนี้มันขอบเขตอ่ะทำได้ขนาดไหน เพราะฉะนั้นอาคารเนี่ยเขาจะคิดเป็นหลังแต่ว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหลังหนึ่งไม่เกิน หนึ่งพันตารางเมตรเนี่ยหรือความสูงไม่เกินสิบห้าเมตรเนี่ย
ครับ
ก็ยังใช้ภาคีสถาปนิกได้
อ๋อ
เออ นะครับไม่ใช่เอาหมื่นสองมาไม่ใช่
อ่า
หมื่นสองก็คือคิดที่มันเกิน อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร
อืม
ก็แสดงว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุมสาขาสถาปัตยกรรมหลักด้วย
อืม
นอกจากงานวางผังอะไรที่นี้เมื่อกี้เป็นงานสาขาสถาปัตยกรรมผังเมืองแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่การพิจารณาเนี่ยคิดเป็นหลังทีนี้
อืม
เมื่อตรงนี้ก็คือมันไม่เกิน
ครับ
หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่เกินหนึ่งพันก็คือ ใช้ภาคีสถาปนิกได้
อืม
อ่าโอเคนะครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ